ข่าวสารแรกวันนี้ไปติดตามการสำหรับประเด็นเรื่องราวของในโลกโซเชียลรวมไปถึงข่าวใหญ่ที่เกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดสงขลาเมื่อวานนี้เรียกว่าสร้างความตกอกตกใจและก็หดหู่ให้กับหลายคนที่ทราบข่าวนั่นก็คือเหตุการณ์บุกยิงนะคะหน้าโรงเรียนแห่งหนึ่งในพื้นที่อำเภอหาดใหญ่ล่าสุดวันนี้ค่ะมีการตามประเด็นนี้กันต่อโดยเฉพาะการไปดูโลกโซเชียลของชายหนุ่มที่ก่อเหตุยิงแฟนสาวเสียชีวิตหลังจากถูกบอกเลิกพบว่ามีการโพสต์ข้อความเป็นสัญญาณบอกเหตุนะคะถึงความอาฆาตแค้นมาตั้งแต่ต้นปีใหม่ นี้เป็นภาพจากโลกโซเชียลนะคะที่ผู้ต้องหาซึ่งก่อเหตุยิงนางสาวเตชิตากฤษไวยพักอายุ 24 ปีเสียชีวิตบริเวณหน้าโรงเรียนสุวรรณวงศ์ในอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาหลังขับรถไปส่งลูกชายวัย 5 ขวบและ 7 ขวบที่โรงเรียนแห่งนี้ ซึ่งก็ถูกนายธนพัฒน์นะคะยิงบริเวณดังกล่าวจนเสียชีวิตเมื่อวานนี้ล่าสุดค่ะทางตำรวจได้มีการตั้งชุดสืบสวนนะคะแล้วก็ทำการสอบสวนนายธนพัฒน์ซึ่งให้การรับสารภาพหมดเปลือกว่าเป็นคนลงมือยิงแฟนสาวจริงซึ่งชนวนเหตุก็มาจากความหึงหวงที่ตามง้อขอคืนดีไม่สำเร็จเบื้องต้นถูกแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาและก็ตำรวจนำไปควบคุมตัวไว้ที่โรงพักหาดใหญ่ทันทีเพื่อรอสิ้นกระบวนการสอบสวนซึ่งต้องใช้เวลาในวันพรุ่งนี้อีก1วัน แล้วก็จะมีการส่งตัวไปผลัดฟ้องฝากขังผลัดแรกที่ศาลจังหวัดสงขลาค่ะในวันพฤหัสบดีที่ 17 มกราคมนี้แล้วก็หลังจากเหตุการณ์นี้เป็นข่าวเป็นคราวขึ้นมาปรากฏว่าในสังคมสื่อออนไลน์ค่ะและก็โซเชียลที่รู้จักบุคคลทั้งสองคนได้ออกมาแสดงความคิดเห็นและแสดงความเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นโดยเฉพาะกับฝ่ายหญิงที่ต้องมาเสียชีวิตในก่อนวัยอันควรส่วนข้อมูลอีกด้านได้มีการนำภาพจาก Facebook ของนายธนพัฒน์คนลงมือก่อเหตุค่ะซึ่งได้มีการโพสต์ส่งสัญญาณความแค้นที่ถูกแฟนสาวตีตัวออกห่างตั้งแต่ช่วงต้นเดือนมกราคมหรือว่าต้นปีที่ผ่านมา ขณะที่ความคืบหน้าในส่วนของคดีวันนี้ทางตำรวจมีการแจ้งข้อ3ข้อหานะคะกับแฟนหนุ่มที่ยิงแฟนสาวเสียชีวิตขณะที่ทางพ่อและแม่ของผู้เสียชีวิตบอกว่ายังทำใจไม่ได้และก็ยืนยันจะไม่ขออโหสิกรรมให้ ล่าสุดวันนี้ในส่วนของคดีทางด้านของนายธนพัฒน์ยังคงถูกควบคุมตัวไว้ที่โรงพักหาดใหญ่เนื่องจากการสอบสวนไม่เสร็จเพราะว่าทางพนักงานสอบสวนยังอยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐานในคดีนี้และอาจจะนำตัวมาสอบปากคำเพิ่มเติมซึ่งได้มีการแจ้งข้อหาดำเนินคดีใน3ข้อหาค่ะประกอบด้วยฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อนมีอาวุธปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาตพกพาอาวุธปืนไปในที่สาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาตซึ่งผู้ต้องหาก็ยอมรับสารภาพทุกข้อกล่าวหาค่ะแล้วก็ให้ความร่วมมือในการสอบสวนเป็นอย่างดีโดยทางพนักงานสอบสวนจะนำตัวไปฝากขังที่ศาลจังหวัดสงขลาผลัดแรกในวันพรุ่งนี้แล้วก็จะประกาศเรื่องของการคัดค้านการประกันตัวเนื่องจากเป็นคดีอุกฉกรรจ์ ขณะที่นายเจ้าที่เปิดเผยค่ะว่าในระหว่างที่นายธนพัฒน์ถูกควบคุมตัวอยู่ในห้องขังยังคงอยู่ในอาการเสื่องซึมอย่างเห็นได้ชัดส่วนศพของนางสาวเตชิตาญาติได้นำไปตั้งศพบำเพ็ญกุศลที่วัด ในพื้นที่ตำบลคลองแหอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาท่ามกลางความเศร้าโศกของพ่อแม่และพี่ชายซึ่งทุกคนบอกว่าไม่มีใครรับได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นและรูปหน้าศพของนางสาวเตชิตายังคงใช้ชื่อเดิมและนามสกุลเดิมก็คือนางสาวปิ่นมนัสไวยพักส่วนชื่อใหม่ก็คือนางสาวเตชิตานั้นเพิ่งเปลี่ยนมาได้ราว1อาทิตย์ โดยนางอธิภากฤษไวยพักอายุ50ปีผู้เป็นแม่พูดทั้งน้ำตาค่ะว่าครอบครัวยังทำใจไม่ได้ที่ต้องสูญเสียน้องมายก็คือลูกสาวไปอย่างกระทันหันเพราะว่าเป็นเสาหลักของครอบครัวทำหน้าที่รับผิดชอบพ่อและแม่งานบ้านทุกอย่างรวมทั้งกิจการแผงขายผลไม้ที่เป็นคนดูแลเองทั้งหมดรวมทั้งยังมีลูกชายอีก2คนซึ่งยังอยู่ในชั้นอนุบาล3กับชั้นป.2 โดยครอบครัวรู้เรื่องราวปัญหาความขัดแย้งระหว่างลูกสาวกับนายธนพัฒน์มาโดยตลอดซึ่งที่ผ่านมาก็ได้เข้าไปช่วยเคลียร์จนคิดว่าสามารถตกลงกันได้แล้วและก็เลิกรากันไปซึ่งตัวนายธนพัฒน์เองก็เคยบอกว่าจะขอจบเรื่องนี้ด้วยดีแต่ปรากฏว่านายธนพัฒน์ยังไม่ยอมเลิกราค่ะมาตามง้อแล้วก็ขอคืนดีมาโดยตลอดซึ่งลูกสาวพยายามจะตีตัวออกห่างและครอบครัวก็ช่วยดูแลเพราะกลัวว่าจะได้รับอันตรายและก็ไม่ให้ไปไหนมาไหนบนเดียวนะคะแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยนายธนพัฒน์ก็ไปดักรอขณะไปส่งลูกที่โรงเรียนแล้วก็ก่อเหตุยิงจนเสียชีวิตซึ่งญาติทุกคนไม่มีใครรับได้และก็ยืนยันจะไม่ขออโหสิกรรมให้และก็บอกว่าให้นายธนพัฒน์รับโทษสูงสุดทางกฎหมายขอให้ประหารชีวิตหรือว่าชดใช้กรรมที่ก่อไว้และขณะนี้ลูกชายคนเล็กอายุ5ขวบของลูกสาวยังช็อกกับเหตุการณ์ต้องอยู่ที่บ้านและก็นิ่งเงียบไม่ยอมพูดจากับใคร ด้านญาติสนิทอีกคนที่รู้เรื่องส่วนตัวระหว่างนางสาวเตชิตากับแฟนหนุ่มบอกว่านายธนพัฒน์คนนี้เป็นคนที่ขี้หึงมากค่ะขณะที่ทั้งสองคนคบหากันไม่ว่าฝ่ายหญิงจะไปไหนจะทำอะไรต้องมีการวิดีโอคอลให้เห็นตลอดหรือแม้แต่ไปกดสติกเกอร์รูปหัวใจให้กับใครในโซเชียลก็ต้องแคปหน้าจอมาให้ดูและต้องตอบด้วยว่ากดหัวใจไปทำไม และก่อนหน้านี้ทั้งสองคนก็เคยเลิกรากันไปแล้วรอบหนึ่งนะคะแล้วก็ฝ่ายหญิงให้อภัยเพราะฝ่ายชายสัญญาว่าจะกลับตัวและให้อภัยแต่สุดท้ายก็ยังเหมือนเดิมและได้มีการแยกทางกันอีกครั้งแต่ฝ่ายชายก็ยังตามราวีขอคืนดีบอกว่าถ้าตนไม่ได้คนอื่นก็ต้องไม่ได้สุดท้ายก็มาใช้อาวุธปืนยิงแฟนสาวจนเสียชีวิตซึ่งแตกต่างจากที่นายธนพัฒน์เคยให้สัญญาว่าตัวเองเป็นลูกผู้ชายพอไม่มีวันทำร้ายผู้หญิงสำหรับพิธีฌาปนกิจศพของนางสาวเตชิตาจะมีขึ้นในวันเสาร์ที่ 19 มกราคมนี้ค่ะ